การที่คนคนหนึ่งได้ใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการ นั่นหมายถึงเขามีความกล้าในการใช้ชีวิต เขากล้าที่จะฟังเสียงหัวใจตัวเอง กล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะใช้ชีวิต หลายๆคนหรือส่วนใหญ่เลย จะใช้ชีวิตในแบบของคนอื่น ในแบบที่คนอื่นมองเข้ามาหาเรา แคร์คำพูดคนอื่น แคร์สายตาคนอื่น ต้องการทำให้คนอื่นพอใจในตัวเอง ดังนั้นชีวิตที่เราใช้ไป มันเป็นการใช้ไปเพื่อคนอื่น คนที่เขาได้มีชีวิตในแบบที่เขาต้องการ เขาจะฟังเสียงตัวเอง ของเสียงของคนอื่นจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับเขา เขาจะกล้าฟังเสียงตัวเอง กล้าเดินในเส้นทางตัวเอง กล้าลงมือทำตามที่ตัวเองต้องการ